สวัสดีนะครับนายซีของพี่คิงทุกท่านอยู่กับคิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องใหม่เดอะคิงนั่นเองนะครับนะก่อนอื่นเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับนะ มาเห็นไหมด้านหลังอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดเลยมาเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะกูเพิ่งเห็นนะก็น่าจะเป็นเกมใหม่แหละนะไม่ใช่เกมใหม่มันเป็นเกมใหม่แต่น่าจะเพิ่งมาแหละเพราะกูเพิ่งเห็นนะ ชื่อเกม The Queen Banquet นะงานเลี้ยงของราชินีไม่รู้อ่านถูกไหมนะโอเคแต่ก่อนที่เราจะเล่นเราโชว์กลุ่มของเรากันตอนนี้ก่อนนะกลุ่มของเรานะตอนนี้ สองทุ่ม 15 นาทีก็อยู่ในช่วง go time พอดีนะครับนะรอบ2 ทุ่มนะรายชื่อเกมตามนี้เลยนะแต่ไม่เล่น <laughs> กูเปิดเกมใหม่มาแล้วกูจะเล่นทำไมนะโอเคนะในกลุ่มมันจะมีการแจ้งเกมแบบนี้เราไปถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนที่มันมาดีหรือว่าเกมไหนที่มันมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเพื่อนๆอาจจะแคปกันมาลงอย่างนี้นะ ก็จะเป็นแนวทางว่าเพื่อนๆควรจะไปเกมไหนดีอะไรประมาณนั้นนะครับนะนี่เห็นไหมมีทั้งแบบเกมไหนตายเกมไหนมาอยู่อะไรเงี้ยก็จะได้เลือกเล่นเป็นแนวทางนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับนะมา วันนี้เราไม่พูดกันเยอะเล่นเกมกันดีกว่า เฮ้ยเริ่มต้นที่1 บาทเหรอ เฮ้ยนานๆจะมาเกมเบ็ด1 บาท ขออ่านกติกาสักนิดหนึ่งโอเควันนี้เป็นภาษาไทยเว้ย ระหว่างการหมุนเต๊ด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  คืออะไร กรอบเงินเป็นกรอบทองและเป็นวายโอเคปกติ ฟีเจอร์นี้คืออะไรวะ ฟีเจอร์เพาแบบประสานคืออะไร เต๊ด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  ซื้อฟรีสปินได้เหรอเมื่อกี้ทำไมเราไม่เห็นวะ ไหนดูดิ ไหนอะ อ๋อแบ่งไปอยู่ตรงนี้ อ่ะมาซื้อดูเลยมาขี้เกียจรอ มา10 หมุนโอเค มาลองดูกันว่าจ่ายยังไงนะจริงๆยังไม่ได้ดูแล้วเมื่อกี้มันเป็นยังไง แต่เกมนานๆมาจะมาที่มีฟรีซื้อฟรีสปินได้นะ ฟับ เพิ่มทีละคูณ1โอ้ยน้อยเนาะไว ฟับ โบะ อ๋อก็คือคำนวณ1 ดอกก็คือปกติแล้วก็ไล่ไป ฟับเขียนช่องหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่นะ ถือว่าไม่ค่อยกักเท่าไหร่อ๋อถ้าคือ อ๋อแม่งคือคล้ายๆค็อกเทลเลยนะ ใช่ไหม ก็คือมาเป็นกรอบเงินแล้วอุ้ยดอกนี้อุ้ยแม่ง40เองเหรอ โอ้กูก็ว้าวรอไปแล้ว โอเค47เอ้ยอะไรก็ตาม ได้อยู่ตามทุนอยู่อีก10 นิดๆน่าจะไม่ขาดทุนนะไหมนี่นะ เจ๊อ้าว อย่างเงียบโอ้โห ก็คือหลักๆก็คือถ้าซื้อฟรีสปินก็ได้10 หมุนนะอ่ะเมื่อกี้เข้าใจคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเราปั่นกันดีกว่า จัดไป ก็คือคร่าวๆนะเกมนี้พอ เฮ้ยโอ้ยได้เคช่องหนึ่งเคช่องหนึ่งไม่มา โอ้เกมนี้กรอบเงินมาเรียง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 กันเยอะอยู่นะ ถ้ามาแบบนี้มีโอกาสที่จะแตกนอกสูงอยู่นะ ปั๊บโอ้ คำนวณด้านนอกก็ไม่น่าเกลียดนะ ได้อยู่นะ แล้วไอ้ตรงข้างล่างนี่คืออะไรวะโอ้ย3ตัว เอาตัว เอาตัว อ๋อด้านล่างคือเผาแถม4อันนี่เหรอ อ๋อ อ่ะฮะ แล้วยังไง เออ และที่มันเป็นเงาเงานี่คืออะไรวะ อ๋อถ้าไอคือที่เป็นเงาเงานี่คำนวณก็จะเป็นกรอบเงินแน่นอนใช่ไหมอ๋อก็ไม่แน่นอนนี่หว่า อ๋องง งงกูงงแล้วคืออะไรอ่ะเนี่ย เคฝับอุ้ยเต็มแผงเป็นวายดอกนี้ บัมเข้าไปโอ้18เอง โอ้เสียดายเกมนี้แม่งไม่มีคูณแยกด้านนอก อ่ะฮะ โอ้เสียดายนะ แสดงว่าถ้ามาทรงนี้ ถ้าถามพี่คิงพี่คิงว่าซื้อแม่งคุ้มกว่าว่ะ มางั้นกูซื้อ คือถ้าคำนวณด้านนอกแล้วมีคูณสัก1สัก2นะคือโอเคนะแต่ถ้าคือไม่มีอย่างนี้คือ โอกาสที่จะแตกนอกน้อยเนี่ย ปั๊บ จริงๆแม่งน่าจะเกมใหม่ๆน่าจะทำเหมือนเกมผีเสื้อนะ scatter มา2ตัวแล้วแถมให้กูสัก2หมุนอะไรอย่างเงี้ย อย่าขี้เหนียวเกิน ไม้นี่เล่นกูแล้วไม้นี่เล่นกูแล้ว ฟับเจ เจ มาก่อน เคช่อง3ทีเคช่อง3มาก่อน ประมาณนี้หนักกว่าเมื่อกี้อีก ฟับโอ้โห ไว้ เต็มแผงดอกนี้ได้อะไรบ้างข้าวไข่ดาว ข้าวไข่ดาวกูเรียกข้าวไข่ดาวแล้วกันเอามันไม่ใช่ข้าวนี่มันเป็นก๋วยเตี๋ยว ยับโอ้โหมานี่ยับ โอ้22 บาท ชิบหายแล้ว โอ้ auto ไปก่อนแล้วกัน เกมนี้เข้าฟรียากไหมวะ มาลองด้วยแล้วมันจะได้ทำ ดูคร่าวๆว่าอุ้ย และไอ้นี่2อันกรอบทองนี่แม่งก็คล้ายๆกันนะดู โอ้โห โอ้ยเต็มแผง ปั๊บวายดอกนี้50 50 50อยู่ได้อยู่นะ ไม่มีคูณเนี่ยแต่มันจ่ายมันก็ถือว่าจ่ายแพงอยู่นะ scatter 3ตัวแล้วยังไงช่องเหลือเยอะ ลงมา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 โอ้โห มาอีกลูกมามามา มามายังได้อยู่ โอ้แม่งยังดีช่องด้านล่างแม่งยังให้เรา มา ทำไมทำอย่างนั้น อ่ะ อือ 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 เออ โอเค โอ้โหคำนวณดอกนี้มาได้เรื่องได้เรื่องโอ้ยมา โอ้ยมาไหลแม่งโอ้ยนี่เสียดายนะโอ้ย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 โอ้โหแตกนอก101มาแล้ว เอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เสียดายแม่งถ้ามีคูณเบิ้ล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 มั่งแม่งจะเล้าใจกว่านี้เยอะเลยแม่งเกมเสียงเกมก็อืดมาก ตัวเกมแม่งยังอืดอีก อ่ะแต่ถือว่ารีวิวแล้วกันนะอุ้ยเต็มแผงปั๊บเจ๊ ไม่มา โอ้เกมนี้เข้าฟรีไม่ง่ายนะ ดู scatter มาน้อยจัง ไหนวะ เอสวย เข้าช่อง แตกนอกก็โอเคอยู่นะ ถือว่ามาเรื่อยๆไม่หวือหวาแต่ก็เนี่ยเมื่อกี้เราได้กลับมา101แล้วเนี่ย อ่ะ ไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ดูดจนเกินไป ไป เอ๊ะ ขยับมาสักตัวไว้ได้ โอ้โห วัดใจเลยไหมเอาไหม300มาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว มันต้องลั่น ต้องลั่นมั่งเลยวะ เจ๊มาโอ้ยได้อยู่ปั๊บ ข่าววายโอ้ย มาทำไมไม่ได้แถวหลังแม่งเสือกไม่เหมือนกันอีกโอ้โห แล้วด้านล่างแม่งก็ทำให้กูงงนั่นน่ะ มาเต็มแผงดอกนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรโอ้ย แม่งขาดช่องหนึ่ง จะสวยจะสวยจะสวยก็สวยให้สุดจะสวยก็สวยให้สุดดอกนี้ขอ A มา A แน่นๆเจมึงมาทำไม ปะโต โอ้โห ฟับโอ้ โอ้เหมือนจะบ้าตาย แม่งลายเหมือนจะสวยก็ไม่สวย ฟับ เอช่องหนึ่งเฮ้ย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  ฟับฟับฟับได้อยู่กรอบทอง3อันเป็นวายดอกนี้ต้องลั่นแล้วแหละต้องลั่นแล้วแหละมามามาลั่นแล้วก็เข้าฟรีกูอีกรอบหนึ่งได้ไหมโอ้วาย3ช่องมึงเข้าตัวเจ ไอเวน โอ้โห ดู วาย3ช่องเต็มๆมันเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เจอะเพื่อนเอ้ย ปั๊บ scatter 3ตัวอีกแล้ว ยังไงฟรีไหนให้กูก่อนได้ไหมไม่ได้โอ้โหดู โอ้ โหกูยอม ผมไม่มาจริงๆวันนี้ แม่ง ไป ไม่ปั่นแล้วซื้อแม่งให้หมดหมด คนตีน โอ้คุณยินนะ โอ้วันนี้ตั้งแต่มาจองแล้วนะเข้า free bet 30แม่งก็ควรตีนแม่งว่าวกระจุยกระจายเลยแล้วนี่เมื่อกี้ก็เปิดวายมา3ตัวนึกว่าจะลั่นโอ้โห ลั่นเจพ่อมึง ดู อ่ะ K K K A K โอ้โหเพื่อน ขอแบบสวยๆหน่อย ปั๊บ มาเค ผมไม่ค่อยโอเคเลยนะด้านในนะ คิว คิว มาโอ้โหมาเข้าหน้าไก่มาเลย เราว่าเรายับนะตอนนี้ เป็นการรีวิวที่ยับอยู่นะ โอ้โหพ่อมึง โอ้ย หมดมา ลองกระโดดเบ็ดดูเผื่อฟุกแต่คิดว่าไม่ น้ำตาจะไหล ทำมาดีๆ ดู ดู โอ้โหได้3บาทวายเต็มกระดานอย่างนั้น เอช่องหนึ่ง โธ่ กลัวหมด กูว่าหมด มาไม่หมดยังไม่หมดเว้ย โอ้โหนิดเดียว หมดไหม หมดไหมอย่าหมดเถอะ โอ้โหสองตัว กูว่าอุตส่าห์ใจดีใจปั้มมา กูว่าลุ้น อ่ะ เป็น15 บาทที่ยาวนาน แต่ปล่อยเขาไม่ปล่อยกู โอ้โห ตาตา ยังไงลูก ดู5 บาทสุดท้ายและท้ายสุดยังรอด ยังรอด โอ้ย กูยอมก็ได้เพื่อน กูยอมก็ได้ถ้ามาขนาดนี้แล้ว ยังรอด เจเอ้ยดูกรึบ แม่งไม่เหลือสักหลักสตางค์เลย โอ้โห500 บาทของเราสำหรับการรีวิวเกมใหม่ กูถอนหายใจกับเกมใหม่เลย ฟีเจอร์กูเอาข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีของเกมนี้คือซื้อฟรีสปินได้และเริ่มต้นที่ bet 1 บาทนะ ส่วน ถ้าถามความว้าวไม่เลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่ไม่ได้ว้าวสำหรับพี่คิงเลย ฟีเจอร์ด้านนอกนะ ถ้าไม่รวมไอ้เพา4อันด้านล่างนี่ที่คอยมาช่วยนะ คือไม่ว้าวเลยไม่มีคูณเบิ้ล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 และนะที่สำคัญซื้อฟรีสปินข้างในคูณเพิ่มทีละคูณ1เองนะแต่ก็นะไอ้พวกนี้มาบ่อย เดี๋ยวให้ดูชี้ดูก่อนเนี่ยพวกกรอบเงินพวกอะไรที่เนี้ยที่มันเปลี่ยนเป็นกรอบทองเนี่ยก็มาให้ลุ้นบ่อยแต่แม่งไม่ลงเลย ไม่รู้เพราะดวงกูหรือว่าไงนะเดี๋ยวจะมาลองอีกรอบนึงแล้วกันนะว่าเราจะมีโอกาสแตกหนักๆบ้างหรือเปล่าเผื่อจะได้วิเคราะห์กันใหม่อีกรอบนึงนะแต่สำหรับวันนี้นะถ้าถามพี่คิงความรู้สึกพี่คิง ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะยังสู้เกมหลายๆเกม ที่มีมาก่อนไม่ได้แต่มันข้อดีของมันคือมันเริ่มที่ bet 1 บาทเลยนะ เกมนี้ค่อนข้างเอาจะถามความรู้สึก คล้ายๆคล้ายๆกับค็อกเทล นะเจ้า Cocktail Knight เกม ไอ้ผู้หญิงถือแก้วนะ ก็เล่นได้แต่ก็ไม่หวือหวาแต่ต่างกับตรงที่ Cocktail Knight ส่วนมากเวลาที่เราซื้อใช่ไหมมันจะรวบให้2แถว3แถวก่อนนะแล้วก็คูณไปก็เอาจริงๆก็มีโอกาสคูณ แตกมากกว่านี้นะส่วนอันนี้ก็ต้องลุ้นเลยว่าจะมีวายกรอบทองมาบ้างหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็ลองมาลองดูเอาแล้วกันนะก็ถือว่าเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ว้าวมากนะก็ฟีเจอร์ก็น่าสนใจดีเพราะเผาพวกนี้ก็เมื่อกี้ก็มีช็อตแตกนอกมาเป็นร้อยเหมือนกันนะ นะก็ลองดูแล้วกันนะครับนะใครชอบใครไม่ชอบก็แล้วแต่จริตของคนนะครับนะอันนี้พี่คิมมาพูดให้ฟังเฉยๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ